อย่ามาอยู่เลนนี้ ชน อ๋อแม่นึกว่าเขาเล่นเว้า ปีนมาแล้ว ชวนน้องภูมิมาแล้ว ชวนให้ปีน ก็ทำอะไรหาหนู ฮะ กัดเหรอ ผักกาดมาปั่นคันนี้ ให้แม่นั่งกับป้า โอ้ ตอนนั้นมายังไม่เต็มเลย โอ้เต็มเลยตอนนี้ โอ้ท่วมหัวแบบว่าหลายชั้นอะ
หลายชั้นอะ
ประมาณตึกกี่ชั้นอะ
หลายชั้นอะอย่าพาตกนะ ไม่ลึกนะปู
ฮะ
ไม่ลึก
ลึก
ด้านล่างมันมีแต่สาหร่าย
สาหร่าย <laughs> มีแต่สะหลาย <laughs> เดี๋ยว
<laughs>
ไปไหนอ้วน มันไปไหน
มันเป็นนาครับ
มันไปไหน
ระวังยาระวังงูเด้อ
ไปไหน
มันลัดคืนได้ อากาศระวังเด้อ
ไอ้อ้วนไปแล้ว
แม่เอ้ยเดี๋ยวเขาวิ่งกลับมาได้อีกรอบนึงแล้ว
ใคร
ตายตายมันรับทางออกทางเลยอ่ะ
ไปแล้วครับแชมเปี้ยนไปแล้วครับ สีส้มครับต่อสายครับแซงสีเหลืองแล้วครับตอนนี้ครับโอ้ สีส้มแซงไปแล้วครับตอนนี้กำลังตามอยู่ที่สองนะครับ สีน้ำเงินนำอยู่ที่หนึ่ง เหนื่อย เจ็ด เจ็ด เกโซตก ทำยังไงล่ะ เอาเลย ช่างผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ ตอนนี้ช่างเกรด กำลัง
ได้ละ
โอ้โหเจ๋งอ่ะเสร็จแล้วเอาตา โอ้ยอ้วนมันถึงนู่นแล้ว ไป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  ดูน้ำเต็มเลยนะคะ จริงๆแล้วมันลึกมาก โอ้ตาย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  โอ้ น้ำเต็มห้วยเลย ตกลงไปนี่คือแบบว่า ตายค่ะว่ายน้ำไม่เปลี่ยน สาเรียนว่ายน้ำมาตั้งหลายบาทว่ายไม่เป็น โอ้ยเกตอีกแล้ว เกตใส่ไม่ได้เรื่องว่าแชมมาใส่ดู
ดูนกบินว่ะ
อะไร
มันบินอยู่กับที่สีดำๆน่ะ
โอ้เกดเห็นนกตรงโนนสูงน่ะอย่างสวย
แม่จะไปเด้อ รถตาตังมันสึกล้อแล้ว
ซึกรอเหมือนเจ้าของมันเถ่าคือเจ้าของ ใครเหนื่อย มันทำรังมันหรือเปล่า เออ อ่ะเฮ้ยอย่านะเว้ย เดี๋ยวขอหยุดการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าหนทางมันช่างลำบากเหลือเกิน แค่นี้ก่อน เหนื่อย